ชิมหน่อย อยากชิมเลย น่ากิน หอมมาก โอ้โห น่ากินมาก สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับไข่ม้วนกล้วยหอม เบเกอรี่ทำง่ายของว่างทานเล่นนะคะ ขั้นตอนไม่มีอะไรเลยค่ะ มีแค่ไข่กับกล้วย ใช้กล้วยหอมสุกที่เราไม่ทานแล้วก็ได้นะคะนำมาทำไข่ม้วน ทานเป็นมื้อเบรกมื้อเช้าหรือมื้ออื่นๆก็ได้ ราดน้ำผึ้งอร่อยๆ หรือว่าไม่ราดก็อร่อยเพราะว่ากล้วยหอมเขาหวานมากแล้วค่ะ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เราก็เตรียมกล้วยหอมก่อนเลยนะคะ เป็นกล้วยหอมสุก นำกล้วยมาหั่นเป็นซีกๆท่อนๆแบบนี้นะคะ ให้เขามีเนื้อสัมผัสที่แบบไม่หนาไม่บางเกินไปนะคะ เตรียมไข่2ฟอง เติมเกลือเล็กน้อย แล้วก็นมสดนะคะ ตีให้ไข่และนมเนี่ยเข้าเนื้อกันนะคะ ความหวานไม่ต้องเพราะว่ากล้วยหอมก็หวานมากแล้วค่ะ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ แล้วเปิดไฟนะคะ เปิดไฟอ่อนๆประมาณนี้ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย หรือเพื่อนๆจะใส่เนยก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย เรียงไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ เว้นระยะห่างให้สวยงามนะคะ ได้แบบนี้แล้วเทไข่ใส่ลงไปให้ทั่วกล้วยเลย ไข่เริ่มสุกแล้วเราก็จะค่อยๆเกลี่ยให้น้ำไข่เนี่ยเขาโดนความร้อนให้ทั่วนะคะ และตอนนี้ไข่ก็สุกทั่วแล้วนะคะ หอมกล้วยหอมมากเลยค่ะ เราก็จะม้วนไข่กับกล้วยเนี่ยให้เขาม้วนเป็นทรงเลยนะคะ หอมมาก โอ้โห น่ากินมาก เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ไข่ม้วนกล้วยหอม น่ากิน น่ากิน ทานกับน้ำผึ้งค่ะ หั่นเรียบร้อย ราดน้ำผึ้ง ใส่เนยก็น่าอร่อยนะคะเนี่ย แต่ว่าทานเพื่อสุขภาพก็แบบนี้ก็พอแล้วค่ะ โอ้โห น่ากินมาก ทำง่ายด้วยค่ะ อันนี้ราดน้ำผึ้งฉ่ำๆหน่อย ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูทำง่ายเพื่อสุขภาพ ทานแบบธรรมชาติ ไม่ต้องปรุงแต่งเยอะ เจ๊ปานขอตัวเอาไข่ม้วนกล้วยหอมไปเสิร์ฟก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ชิมหน่อย อยากชิมเลย น่ากิน อร่อยมาก กินร้อนๆอร่อย